ในที่สุดเราก็มาถึงเขาอาลีซานแล้วนะคะทุกคน มาถึงเราก็ไปซื้อตั๋วคนละหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ไปเข้าแถวขึ้นรถไฟค่ะ
ต้นมันใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ว้าว
วิวสองข้างทางก็คือสวยมากนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของรถไฟนะคะที่ใช้ขนไม้นะคะในสมัยโบราณตอนที่ญี่ปุ่นปกครองไต้หวันอยู่นะคะ ไปค่ะ เดินขึ้นบันไดเพื่อไปดูต้นไซเปสหรือว่าต้นสนแดงอายุหลายร้อยปีนะคะ เรามาถึงก็ขอจับหน่อย กอดหน่อยแล้วกันนะคะสัมผัสกับธรรมชาติ
ต้นไม้สูงมาก สวยมาก
และตอนที่เราไปนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นทั้งๆที่เป็นเวลาบ่ายแล้ว
เรามาดูอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแค่นี้ โอ้โห ใบเลื่อยคม
单车开车时间为四点。
คนรอขึ้นรถไฟเยอะมากเลยนะคะ ที่นู่น สวยมากเลยตอน นี่นะคะ ตอนนี้เราขับรถกลับแล้ว เราจะไปขึ้น High Spring รถไฟแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็หิวมาก ไม่มีที่นั่งกินข้าวเราไปซื้อกระเป๋าที่เราเลือก ซื้อที่อะไรนะ เออ Chiayi สวยมาก สวยไหมคะ ยืนเข้าแถว ค่ะ บ๊ายบาย จากบ้านแล้ว
ไว้มีโอกาสจะกลับไปเที่ยวเขาอาลีซานอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บาย